ชื่อ
ชื่อ
เสียงดังเลย ชื่ออะไรนะ
ครับ
ค่าย
ซ้อมอยู่ค่ายด่วนเป๊ครับ
ไฟนี้ซ้อมมากี่วันครับ
สัปดาห์หนึ่งครับ
เราซ้อมอยู่ที่ค่ายอะไร
ด่วนเป๊มวยไทยครับ
อยู่ที่
ด่วนเป๊มวยไทยครับ
อยู่ที่ไหนในค่ายนี้
อยู่
ค่ายเราอยู่ที่ไหนจังหวัดอะไร
จังหวัดอุบลครับ
มีใครเป็นคู่ปล้ำคู่ซ้อมแล้วมั้งครับอยู่นั่นตอนนี้
ที่ด่วนเป๊ครับ
ที่ตุ่นเป๋ที่เพื่อนพี่ๆเพื่อนในค่ายช่วยกันใช่ไหม ตอนนี้เราอายุเท่าไหร่ครับ
สิบห้าครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยสี่ ร้อยสี่สิบห้าครับ
น้ำหนักปล่อยๆกี่กิโลครับ
สามสามครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
มวยเข่าครับ
วันนี้จะต้องมาเจอกับมาใหม่เนาะยังไม่เคยต่อยแน่นอน
ครับ
ครั้งแรกเลยแล้วเราดูยังเขามวยแบบไหนสไตล์ไหนศึกษามายัง
ครับ
เขามวยสไตล์อะไรอะ
เดินครับ
วันนี้มาเจอเขาวางเควางแผนไงดี
เดิน เดินตาม
อืมก็เดินตามสไตล์เราไปมีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุฒิเวทีเนาะล่าสุดเราไปต่อยไหนมา ก่อนที่จะมาไฟเนี้ยเราต่อยไหนมา
ศรีสะเกษครับ
ศรีสะเกษอันนั้นชั่งต่อยหรือปล่อยต่อย
ปล่อยครับ
เป็นไงบ้างชนะหรือแพ้
ชนะครับ
ชนะด้วยวันนี้เลยมากรุงเทพเนาะวันนี้ชั่งต่อยนะวันนี้ต่อยเวทได้สามสิบสองกิโลเมื่อกี้ชั่งแล้วเป็นไงบ้าง
ครับ ผ่านครับ
ผ่านแล้วร่างกายไฟนี้เป็นไงกี่เปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้ก็พร้อมมาชนะกับค่ายเนาะไฟนี้คุมมากี่กิโล ประมาณ โลสองโลสามโลนี่คุมกี่กิโล
สอง
สองโลได้ต่อยมวยไทยมาทั้งหมดเท่าไหร่ของเราตอนนี้
สามสิบแปดครับ
คนจังหวัด
อุบลครับ
ฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ครับเสื้อ ด้วยนะครับ
วันนี้เต็มที่นะอ่ะขอให้โชคดีขอบคุณครับ